บทที่ 5 หมี่โคราชเส้นเหนียวนุ่ม หมี่โคราช 1 บทที่ 5 ผัดหมี่โคราช อาหารพื้นถิ่น เส้นหมี่ แป้งข้าวเจ้า หมูสามชั้น น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ รสเปรี้ยวนำหวาน ถนอมอาหาร อัลเบิร์ต กำลังจะไปไหนหรอ
เรากำลังจะไปกินข้าว ข้าวหอมไปด้วยกันไหม
ได้สิ กำลังหิวพอดีเลย นายเคยกินผัดหมี่โคราชหรือยัง เป็นอาหารพื้นถิ่นของโคราชเลยนะ
ยังไม่เคยกินเลย เป็นแบบไหนล่ะ
เส้นหมี่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า เส้นเหนียวนุ่ม เอาไปผัดกับเนื้อหมู น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ คล้ายๆกับผัดไทยใช่ไหม
คล้ายๆ แต่ไม่เหมือนนะ ผัดหมี่โคราชเส้นจะเหนียวนุ่ม รสเปรี้ยวนำหวาน ใส่หมูสามชั้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฟังดูแล้วน่าอร่อยมาก
ใช่ เมื่อก่อนปลูกข้าวเจ้ามาก เลยเอาข้าวไปทำเป็นเส้น ตากแห้ง เรียกว่าการถนอมอาหาร เก็บไว้กินได้นานๆ
ดีจังเลย ขอไลน์หาหยางเม่ยก่อนนะ จะได้ไปกินด้วยกัน